แล้วก็จะเป็นเลขโตเลขศูนย์ขึ้นมาศูนย์ออกสองเทือนี่คือบ่ไหลแล้วก็แปดออกสองเทือนี่ก็คือบ่ไหลแต่อันเนี้ยไหลแล้วเพราะฉะนั้นวันเนี้ยหนึ่ง มาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะครับเพราะเห็นไหม นี่ มันก็มีเก้า มีเก้ามีเก้าครับเก้าออกหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วก็บ่มีเก้าเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ฟันหนึ่งแน่นอนเพราะมันออกมาสามเทื่อแล้วแต่มันสิมีเลขตัวไม่คือเลขสี่กับเลขสองแล้วตำราวันพุธพี่มันมันมาสวนทางกันเลยแต่มันมีเลขต่ำกันอยู่ถ้าเราดูตำราวันพุธครับมันไหลเลขเก้า เออวันนี้มันจะมีเก้าหรือเปล่ารอดูนะนี่เห็นไหมมันออกสี่เก้ามันออกเก้าหนึ่งนี่เลขวันพระนี่นี่เลขวันพระจำได้ไหมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้าสองนี่นี่คือเลขวันพระที่มันทิ้งไว้อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่เลขวันพระที่มันทิ้งไว้นี่เห็นไหมพี่เลขวันพระผมเขียนไว้นี่เก้าหนึ่งห้าสองเลขวันพระก่อนนี่มันทิ้งเลขไว้เก้าหนึ่งแล้วมันไหลลงมาวันนี้มันไหลมาแน่นอนพี่ไม่ว่าจะเป็นเลขเก้าเลขหนึ่งเลขห้าเลขสอง นี่เห็นไหมนี่มันไหลดิเก้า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 ออกเสียเชื่อแล้วแต่มันซิมีเลขโตไม่เลขที่มันต่ำกัน นะครับที่มันจะมีเลขตัวใหม่ก็คือเลขสี่ เลขหนึ่งเอ้ยเลขสี่กับเลขแปด มันมีเลขสี่กับเลขแปดแต่ถามว่าระหว่างตำราวันจันทร์เอ้ยขออภัยตำราย้อนหลังกับตำราวันพุธ เลขสองโตครับมีแค่สองโตเท่านั้นที่มันต่ำกันนั่นก็คือเลข เลขหนึ่ง เออเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่ครับหนึ่งกับสี่เลขมันต่ำกันอยู่ครับนี่เห็นไหม ถ้าเราดูจากวัน เราดูจากวันพุธใช่ไหมพี่ หนึ่งมันมานี่ เห็นไหมเก้ามันไหลขึ้นไหลเก้ามันออกมาสามเก้ามันออกมาสี่รอบเลยเด้ นี่ หนึ่ง ใครว่าผมพูดมากไม่ต้องดูนะเออพูดตรงๆนะอย่าให้ไม่อยากบล็อกนะครับหนึ่งเสียเวลา นี่หนึ่งสองสามสี่นี่เห็นว่ามีเก้ามีเก้าสี่รอบเนี่ยเห็นป่ะครับแล้วมีหนึ่งออกมาจากข้างหนึ่งมีวันพุธก็มีหนึ่งออกมา สองเทือคือกันออกเก้าหนึ่งออกหนึ่งแปดเห็นป่ะครับ แล้วมันจะมีเลขตัวใหม่ ขึ้นมาคือเลขอย่าง คือเลขสี่ครับสี่กับแปดแต่ถามว่าตำราวย้อนหลัง กับตำราว ตำราวย้อนหลังกับตำราวันพุธมันซิมีเลขตำกันอยู่สองตัวนั่นก็คือเลขสี่กับหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันเนี้ย สี่กับหนึ่งเนี่ยมันมาแน่นอนแต่จะจับคู่กับตัวไหน พี่มาดูสูตรของผม เออสี่กับหนึ่งนะวันนี้เพราะฉะนั้นวันเนี้ยสี่กับหนึ่งมันมาให้พี่เห็นแน่นอนผมพูดเลขหนึ่งสี่แล้วนะพี่จะ เออ <laughs> มันมีด้วยสอดแนมอยู่เอาตามนั้นแหละเอาเป็นว่าเรารู้กันนะครับส่วนเลขฝันผมว่าลืมครับ ผมฝันเมื่อคืนนี้ผมฝันเห็นเลขเลยแต่ผมไม่พูดมันสอบออกเพราะว่ามันตรงกับเลขชุดตำราผมเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเบิ้งสูตรมื้อนี้ สูตรวันนี้นะครับผมให้พี่ไปแต่เช้าแล้ว เลขเด่นมาตัวหนึ่งสำหรับตำราวันพระนะจะมีห้ามีเก้าแล้วก็มีสองส่วนเลขแซบสี่ตัวนะครับวันนี้จะมีห้ามีเก้ามีหนึ่งมีสี่ ห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสี่นะครับเก้าหนึ่งเก้าสี่แล้วก็หนึ่งสี่อย่างที่ผมบอกพี่ไปนะหนึ่งกับสี่มันชนเพราะฉะนั้นเห็นไหมทำไมผมถึงเอาหนึ่งสี่มาชนไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งสี่ถ้าพี่ชอบพี่ซื้อไปเลยนะครับถ้าชอบการวิเคราะห์ของผมไผ่บ่มักบ่ต้องเบิงเออสั่งนะครับ มักก็เบิงเด้อไผ่บ่มักก็บ่ต้องเบิงมีปุ่มบล็อกบล็อกไปเลย อ่ะวันนี้เด่นอะไรนะครับผมเลือกมาพี่สองคู่วันนี้นะครับ จะเด่นห้า กับเก้า วันนี้จะเด่นห้ากับเก้าพี่ผมบอกเลยวันเนี้ย พี่จะเลือกเล่นห้ากับเก้าก็ได้หรือจะเล่นห้ากับสองก็ได้เพราะวันนี้ มันต้องมาแน่นอนไม่สูตรใดสูตรหนึ่งเผลอๆมันอาจจะมาสามตัวเลยอาจจะมาห้าเก้าสองไหมเพราะนี่คือตำราวันพระพี่พี่แคปใบนี้ไว้ดูไว้เลย เห็นไหมพี่มันออกเลขวนซ้ำ นี่พี่เห็นไหมมันออกหกแปดหกแปดเก้าหนึ่งเก้าสองนี่เห็นไหมห้าสองห้าสองเห็นไหมครับจากสองห้าสองเป็นหนึ่งห้าสองนี่คือตำราวันพระไม่มีใครมานั่งวิเคราะห์พี่แบบนี้ถ้าพี่ฟังผมพี่จะเข้าใจแต่ถ้าพี่ว่าผมพูดมากพี่ไม่ต้องดูพี่บล็อกไปเลย เมื่อนี่เสียเส้นแล้วเด้เออนี่พี่ไล่ดูเลยนี่คือเลขที่มันไล่ลงไล่ลงมาเห็นไหมครับพี่จะเห็นเลยว่าตำราวันพระเลขออกบ่อยจะเป็นเลขหก เลขแปด เออหกนี่มามามาเยอะมากพี่หกกับแปดมาแรงมากรองลงมาก็จะเป็นเลข เลขอย่างเลขสี่แล้วก็เลขสองเลขหนึ่งน้อยมากผมถึงบอกพี่ไงว่าวันเนี้ย ผมไม่ให้หนึ่งเด่นเพราะหนึ่งจะมาหรือไม่มาก็ได้ วันนี้นะครับตำราวันพระผมให้คู่เด่นห้ากับเก้า ห้าเก้าพี่ซื้อไปเลยแล้วผมบอกเลยว่าวันมันตรงกับเลขฝันผมด้วยแต่วันนี้นะผม ผมจะบอกพี่นะลาวพัฒนานะลามันย้อนผมย้อนแย้งผมทุกรอบเลย ย้อนอีหลีถ้าพี่จำได้แล้วรอบที่แล้ว เราให้ตามทะเบียนรถ บุญไปกฐินน่ะพี่ มีคนบางคนได้บางคนไม่ได้ผมยังไม่ได้เลยเพราะว่า เวลาผมไม่ตามนั้นบอกมักออกย้อนหลังผมเจ็บใจตรงนี้ละแล้วก็เวลาออกเฉียดนี่ออกเฉียด แต้มเดียวนี่ยังรอบที่แล้วนี่ออกให้ซีหนึ่งเนาะเออให้หนึ่งซีมันออกซีสองยังซี่นะแล้ว ผมให้อยู่อุบลน่ะแต่ว่ารอบนั้นผมเข้าหกหนึ่ง นี่พี่เห็นไหมดูวันที่นะไม่ใช่วันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตุลาผมให้มักแหงเลขสี่สอง เออมันมาออกเมื่อวันจันทร์เพราะฉะนั้นก่อนผมจะ บอกว่าผมฟันตัวไหนผมจะให้พี่ดูตำราย้อนหลังของผมไว้ก่อน มันอาซิย้อนเขาอีกครับอันนี้คือตำราของรอบที่แล้วเบิ้งวันที่เด้บ่แม่นมือนี่ ดูวันที่ดีๆนะเสียเส้นแล้ว เสียเส้นเสียเส้นเสียเส้น บ่มากแล้วก็มาเบิ้ง คนเขาก็ต้องเฮ็ดทำมาหากินล่ะเบิ้งวันที่ดีๆเด้อบ่แม่นมือนี่อันนี้คือของย้อนหลังมาซิย้อนผมบอ แคปไว้เบิ้งไว้พิจารณา แต่วันนี้นะครับคู่เด่นห้ากับเก้า หรือพี่จะเล่นห้ากับสองก็ได้ถ้าพี่จะเล่นคู่ถ้าพี่จะเลือกเล่นห้ากับสองพี่ก็ต้องเล่นห้าสองด้วยแต่ถ้าพี่จะเล่นเลือกห้ากับเก้าพี่ก็ต้องเล่นห้าเก้า วันนี้พี่ต้องเล่นห้าเก้าแล้วก็เก้าห้าแต่วันนี้ผมฟันตัวเดียวเพราะผมดูอีกไปอนาคตการไกลเพราะว่า มันอีก มันอีกรอบนึง แล้วรัฐบาลไทยมันสิออกเพราะฉะนั้นวันเนี้ยตำราที่มันจ่อวันเนี้ยมันจะต้องมีความสอดคล้องกับตำราวันพุธเอ้ยตำราวันศุกร์ตำราวันวันนี้แหละครับที่มันออกมื้อนี้นะมันจะต้องมีความสอดคล้องกับตำราวันศุกร์แล้วมันก็จะมีความสอดคล้องกับรัฐบาลตั้งแต่มือนี่ครับเบิ้งฟังดีๆเลขมือนี่ล่ะมันสิมีความสอดคล้องที่มันสิออกไปออกรัฐบาล เพราะฉะนั้นวันนี้ตำราน่ะผมให้ห้ากับเก้า เมื่อนี้แม่หญิงประกาศน่าสิมีเก้าพูดแม่หญิงประกาศนี่หรือนี่เก้าออกดี เออเก้าออกดีครับ วันนี้นะเลือกตัวเดียวพี่ ฟันเลขนี้ ชอบเหมือนกันแต่ฟันตัวเดียววันนี้ เก้าสามบ่ต้องซื้อเสียดายเงิน บ่มาถ้าพี่คิดว่าพี่ซื้อพี่ก็ซื้อไปแต่บอกแล้วเสียดายตังค์รอบที่แล้วผมก็บอกแล้วเก้าสามบ่มา แต่ถ้ามาก็ซื้อไป วันนี้ขอฟันเลขห้า ห้าอะไรจะออกห้าอะไรจะมาแล้ววันนี้มันเป็นวันพระบอกพี่เลย ให้ระวังเบิ้ลด้วยแล้วถ้าวันนี้เบิ้ลไม่เอกมีเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เออ เบิ้ลสองสองแล้วก็เบิ้ลสี่สี่เอาไปสามตัวพอส่วนเลขที่ผมฝันเมื่อคืนนะครับ พี่ชอบห้าอะไรห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าส่วนเลขที่ผมฝันนะครับเลขตัวนี้เลย ตัดเอาพี่ บ่ต้องลีลา ตัดเอาห้าศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าพี่ตัดเล่นเอา วันนี้ระวังเบิ้ลด้วยนะเพราะว่ามันออกวันพระเน้นให้สามคู่พอหนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่ เออหนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่พี่แล้วก็ แปดแปดไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่าชอบวันนี้ชอบหนึ่งหนึ่งสองสองแล้วก็สี่สี่ถ้ามันเบิ้ลนะครับแต่เลขฝันคือเลขตัวนี้อยู่ในชุดแน่นอนเอาพี่ชอบตัวไหน พิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย ไผมักไผบ่มักไม่ต้องเบิ้งเออไม่ต้องดูนะครับมีปุ่มก็บล็อกไปนะครับมีปากก็ต้องคุยไม่ต้องมีปากก็ต้องคุยนะครับไม่ใช่มาอมขี้นะครับผมก็ต้องทำมาหากินไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่านะครับเนี่ยซื้อห้าคนเนี่ยก็ขอบคุณทั้งห้าคนเนี่ยดู สองพันเก้าร้อย เนี่ยซื้อแค่ห้าคนเนี่ยผมก็ขอบคุณห้าคนมึงไม่ซื้อก็เรื่องของมึง แต่มึงอย่ามาปากหมาอย่ามาปากดีแล้วอย่ามาบอกว่าไม่เห็นโน่นนี่นั่น ไม่ต้องซื้อครับก็ไม่เคยว่าแต่อย่ามาปากหมาอย่าปากดีผมก็ทำมาหาแดกคุณก็ต้องทำมาหาแดกเพราะฉะนั้นไม่ชอบไม่ต้องดูมีปุ่มบล็อกบล็อกไปเลยครับเราจะได้ไม่ต้องมาเจอกัน เออ ผมบอกแล้วนะอย่ามาจี้จุดผมนะเออปากดีปากเน่าปากหนอนนะครับ ปากก็ได้อมขี้เด้มี มีก็ต้องทำมาหาแดกนะครับเนี่ยซื้อห้าบ้านเนี่ยเออก็เอาแค่ห้าบ้านนั่นแหละ อย่าว่าเถอะอีหลี เอาพิมพ์มาชอบห้าอะไรห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าถ้าวันนี้พี่ชอบเก้าพี่ก็เล่นเก้าไปแต่ผมขอฟันห้า ห้ามาแน่นอนวันนี้ ห้าจ่อตั้งแต่วันนี้ครับแล้วห้าอาจจะไปออกวันศุกร์ด้วย ห้ากับเก้านี่แหละวันนี้ออกมาพี่เห็นแน่นอนตัวหนึ่ง เนี่ยอย่างที่ผมบอกพี่ไปแล้วว่าห้าเก้าแล้วก็สองเนี่ยวันเนี้ยมันออกให้พี่เห็นแน่นอน ออกให้พี่เห็นแน่นอนเอาพี่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่า วันนี้รวย ชัดเจนนะ ปากบ่ดีก็บล็อกซ้ำนั่นละบ่ได้อมขี้ บ่ได้หาให้ผมแดกที่ผมนั่งไล่สดที่ผมแหกปากแหกคอนี่เพื่อครอบครัวหรือว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดเวียก ฮะอีปึก อืมบอกแล้วยายาเด้ ยาเด้ พี่ไม่เคยพี่ใครไม่เคยเห็น ผมบ่ได้ศูนย์ผมบ่ได้ศูนย์คนโดนแล้วเด้ย่ามาจี้เส้นผมเด้ บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งแค่นั้นล่ะคนมักเบิ่งแล้วเยอะตั้งบักหลาย เอาพิมพ์มาเลยพี่วันนี้รวยมาพิมพ์วันนี้รวยมา พิมพ์มาเลย ไม่ชอบเลื่อนผ่านแค่นั้นแหละจบ เออ ผมช่วยเหลือคนครับผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนครับ ผมพูดมากแต่ผมก็ทำให้คนอื่นเขาได้เงินกับผมครับ มีเลขฝันผมก็บอกครับมึงเคยได้กับผมหรือเปล่าอีพวกที่ ที่ว่าผมพูดมากนะมึงอย่าให้กูเว่าเถอะเอออย่าให้กูเว่าเถอะ พิมพ์มาเลยวันนี้รวยพิมพ์มาเลย ใครเอฟของระบบไม่ดูดพี่ก็ดักแชทเลย อย่ามาปากดีบ่ซื้อก็บ่ว่า หรือว่าเจ้าของบ่ได้ทำมาหาแดก อย่าเด้อย่ามาจี้เด้ เอออย่ามาจี้นะขอร้องอ่ะพิมพ์วันนี้รวยมาพี่ห้าศูนย์เก้าไปซื้อด้วย ห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้านะเอาไปซื้อด้วยอ่ะผมจะแบ่งปันให้พี่แล้ว วันนี้มีเลขทูบด้วยสวย แป๊บนึงนะผมไม่ได้ทำชุด ย่ามาจี้เส้นข่อยเลย ให้ดูในไลฟ์สดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันจะเสียเวลา เลขธูปเบิ้ลพี่วันนี้อ่ะ เลขธูปเป็นเลขเบิ้ลขอปูโปรตีซีบ่ขอจุดธูปแล้วครับ เพราะว่าจุดแล้วเลขบ่ชัดแต่เมื่อนี้ชัดแจ๋วเลยแล้วก็ตรงในชุดนำแต่บ่ฮู้ว่า เขาสิเมตตาบ่ <laughs> ขอความเห็นใจ อ่ะ พิมพ์วันนี้รวยมา พิมพ์วันนี้รวยมา ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับเออ คนดูมีเยอะแยะนะครับคนที่เขาได้เงินได้ทองได้เป็นแสนได้เป็นล้าน ได้เป็นหมื่นได้ค่ากับข้าวมีเยอะแยะ บางคนว่าไม่เองเป็นอย่าง ปากดีครับปากมันดีบอกเลยอย่าจี้เด้อย่ามาจี้เด้ อ่ะก่อนจะให้นะพี่อย่าลืมไปเพิ่มเพื่อนด้วยนะเพิ่มเพื่อนให้ด้วย มือนี้เอาเถอะแตกแน่นอนอ๋อเบิ้งโลดครับแตกจังไหนก็แตกครับ ผมขายของผมอยู่ดีๆว่าผมพูดมากเจ้าของนะเจ้าของรู้ว่าเจ้าของไม่ได้เฮ็ดเวียก บอกแล้วอย่ามาจี้ผมเด้อย่ามาจี้อย่ามาจี้นะแล้วกูบล็อกบล็อกต่อหน้าเนี่ยนะ ผมบ่แม่นอาจารย์เด้ผมไม่ได้บ่แม่นอาจารย์นะว่าเลยผมไม่ผมแม่นอาจารย์เด้ เออ บ่เคยแทนเจ้าของว่าอาจารย์เนี่ยอย่าอย่าหาว่าอย่าว่าเด้ อ่ะเลข สี่ตัวนะครับแล้วก็วันนี้เลขเบิ้ล มีเบิ้ลด้วย ดวงใครดวงมันเลยพี่คนเราชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าคิดว่าเออชอบดูผมก็ชอบก็ก็จัดไปแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านก็แค่นั้น ไม่มีอะไรมากครับผมแค่เป็นแค่แนวทางผมก็ไม่ใช่เทวดาพระเจ้า เวลาผมพี่ถูกผมก็ไม่เคยขอค่าน้ำใจค่ากาแฟสักบาทหนึ่งผมเคยมาเรียกร้องไหมผมมาเคยขอค่าน้ำชากาแฟไหมผมไม่เคยขอแม้แต่สักบาทหนึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกคุณถูกกันคนละกี่บาท เพราะผมไม่เคยถามครับ เออ มีแต่ผมมีความสุขเวลาผมให้ถูกแต่เวลา ไม่เข้าผมก็ผมก็รู้สึกท้อรู้สึกเสียใจเออไม่มีอะไรมากหรอกแต่มาพูดแบบ ถ้าพูดแล้วมันบั่นทอนจิตใจกันนะเออก็ไม่ต้องพูดดีกว่านะครับแล้วถ้ายังไม่สะกดคำว่าแนวทางไม่เป็นนะก็ไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องเล่นเที่ยวไปบ่นคนนั้นบ่นคนให้แนวทางนะไปด่าเขานะ ไม่นึกถึงบ้างเหรอเวลาที่เขาให้คุณคุณได้มีเงินมีทองใช้นะ หัดนึกถึงเขาบ้างสมองนะมีนะเออ วันนี้ พี่อาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นมันศูนย์จังวะ อ่ะวันนี้เลขธูปเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ขออนุหนูขออนุญาตหัวเด้อทั้งจมทั้งให้ทานคนแบ่งปันแนวทางของแท้สุดปัง ผมไม่ได้จมกับไผโดนแล้วครับผมขายของของผมอยู่ดีๆเอาขอบคุณยี่สิบสี่ดาวนะพี่อันนี้เป็นเลขเบิ้ลนะ ผมสิว่าก็สิผมปล่อยผมขายของผมอยู่ดีๆนี่ผมก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวผมว่าแม่นคนร่ำคนรวยผมยังมาจ้างเขามาจ้างไล่อยู่เลยครับ แล้วว่าผมว่าหลายว่าผมพูดมากเอาผมมีปากผมต้องพูดว่าแม่นอมขี้ไม่ได้ปากเป็นใบ เออ อาจจะมีคนสั่งผมได้ สองพันห้าร้อย คนนี้ก็อดทนเบิ้งเดี๋ยวก็สิจบแล้วเดี๋ยวสิจบแล้วครับ เออ เดี๋ยวก็สิจบแล้ว ทนทนเอา ผมสั่งบอกว่าบ่บ่ซื้อก็บ่ว่าดอกแต่ว่า ว่าผมว่าหลายก็บ่ต้องเบิ้งแค่นั้นแหละผมก็ต้องทำมาหากินของผมแล้ว เบิ้ลนะพี่หนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่นี่เลขฝันนะห้าศูนย์เก้าอ่ะปล่อยแล้ว อันนี้เลขทูปพี่ถ้าชอบก็ซื้อไปจัดไปเลยนะครับ อ่ะแคปไว้ดูนะว่าวันนี้จะออกในนี้ไหม แคปไว้พี่แคปไว้พิจารณาได้ครับไว้ดูได้หรือพี่จะ ถ้าสมมติว่าเอ้ยพี่ชอบสองเลยพี่ชอบสามอ่ะพี่ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะผมจะปล่อยแล้วถึงเวลาสักทีหนึ่ง วันนี้ตำลาวนะครับผมให้เด่นห้านะครับพี่ฟันห้าแล้วกัน เออเจ็บใจรอบที่แล้วให้เก้านะแต่วันนี้คู่เด่นจะเป็นห้ากับเก้า เจาะให้มีห้าหนึ่งห้าแปด มักแหงห้าสี่ครับ ส่วนเลขเก้านะจะมีเก้าหนึ่งครับตรงกับเลขทูบเลยนะครับมีเก้าศูนย์แล้วก็มีเก้าแปดนะครับ เลขระวังวันนี้นะให้พี่ซื้อด้วยนะเลขสองแปดนะเน้นวันนี้สองแปดนะเน้นสองแปดนะพี่นะสี่หกนี่ไม่เน้นแต่เน้นสองแปดนะฟังดีๆนะเน้นสองแปดนะเน้นสองแปดนะนี่ครับมันเป๊ะเลยพี่อันนี้เลขฝันพี่ไปตัดเล่นเอง เม็ดเดียวผมให้หนึ่งเก้าห้านะครับวันนี้ผิดถูกผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะพี่นะ อ้ายเป็นคน จึงบ่มีไผ ไผหวังอ้ายดอก เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านอันนี้อาจารย์ให้มันดูอ้ายเป็นคนจริงใจบ่มีไผ ว่าอ้ายดอก สบายดีหัวขนลุกเป็นเลขทูป อ่ะแคป สองแปดนี่ซื้อนำเมื่อนี่นะดูปากสองแปด วันนี้ซื้อไปด้วยสองแปดสี่หกบ่เน้นเน้นสองแปดห้าที่ไม่ออกวันพุธห้าสาม <laughs> เออเอาห้าที่ออกน้อยวันพุธนะคือห้าสามครับคัดมาให้แล้วนี่คือห้าที่ออกบ่อยวันพุธ ห้าแปดห้าหนึ่งห้าสี่ครับ แล้วก็ออกบ่อยวันพระด้วย แคปไป สุดท้ายนะครับสิ่งใดที่พูดไปไม่ดีวาจาใดที่พูดไปไม่ดีก็ขอโทษขออภัยก่อนจะไปเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ที่ซื้ออยู่ที่วัดถ้ำวังผาพญานาคราชรอบที่แล้วผม ลืมไม่เบิ้งซื้อหลาย พอถืออยากถึงรางวัลที่หนึ่ง ห้ากับเก้าเอ้ยเออถูกแล้วห้ากับเก้าพี่รูดไปเลยวันนี้ แต่วันเนี้ยพี่รูดห้าไปเลยผมบอกพี่เลยพี่รูดห้าไปเลยครับเพราะตั้งแต่วันเนี้ยนี่วินาทีเนี้ย พี่รอดูได้เลยครับห้ากับเก้านะมาให้พี่เห็นแน่นอนแล้วมันจะมีความสำคัญที่มันจะไปเชื่อมกับรัฐบาลแน่นอน เออพอรัฐบาลรอบนี้ผมฟันห้า ผมดูไว้อนาคตล่วงหน้าแล้วครับวันเพราะว่าวันวันศุกร์เลขมันออกหนึ่งหก เจ็ดเจ็ด มันอาจจะติดเลขวันศุกร์นะมาสักตัวหนึ่งนะครับ เออมันอาจจะติดเลขหนึ่งเลขหกมานะครับแต่เจ็ดผมไม่เด่นวันนี้ผมบอกเลยเจ็ดมันไม่เด่น แต่วันนี้ห้ากับเก้ามันเด่นมากๆแต่ถ้าพี่คิดว่าโอ้ยพี่ชอบสองอีกอ่ะ ผมให้พี่ไปตัวเดียวเลยสองแปด เออแล้วก็นี่ เลขตัวเนี้ยผมให้ตั้งแต่พี่ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยก็อย่าลืมซื้อด้วยห้าเก้าสองเนี่ย เอออันนี้ลอตเตอรี่ซื้อวัดถ้ำวังผา อุดหนุน แผงละชุดสองชุด นี่เห็นไหมอ่ะดูเอาเองนะรอบที่แล้วยังไม่ได้ขึ้นเงินเลยนะพี่นะเออ เคลียร์ให้เบิ้ง รอบหน้าบ่มีแล้วบ่มีมาป้อยไผ่แล้วเด้อ บ่ได้ป้อย บ่ได้จมบ่ได้ป้อยตลอดเด้เว้าเลยอย่าขัดใจเด้เว้าเลย เห็นไหม ดูเอาหน้าว่าชอบเลขไหนนะครับ อืมเลขเลขรถก็ออกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> หนึ่งสองซีซีบ่ได้สิแตกบ่ได้บ่มีจากโต <laughs> เออบ่ได้จากโตเลยบ่ได้จากโตเลยครับ เหลือเลขยอดบุญเลยยังบ่ออกเจ็ดแปดเก้ามักก็ซื้อไปนะดวงไผ่ดวงคนทำว่าซ้ำกันอยู่แล้วสุดท้ายมื้อนี้วันพระสิ่งไหนที่ว่าไปบ่ดีปากหมาปากบ่ดีนะก็ขอโทษขออภัยนะเป็นคนเว่าตรงนะครับมีครับมีเก้าหนึ่งอยู่ในชุดอยากให้มันออกเก้าหนึ่งอะล่ะแต่บ่ฮู้สิว่าบ่ออกครับ มื้อนี้ไม่ยิงประกาศ มักห้ามื้อนี้มักห้าเก้า วันนี้นะครับ ขอบารมี จากองค์แม่ย่าศรีปทุมมาองค์ปู่พญานาคานาคราชองค์แม่ย่ากัลยาวดีเทวีองค์ปู่ศรีสุโธและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือนะเลขเป็นแค่แนวทางเดี๋ยวส่งให้อีกรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวผมจะปิดไล่อีดีแล้ว เลขเป็นแค่แนวทางนะขอพี่พี่ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดไปขัดใจใครขอโทษขออภัยชอบก็ดูไม่ชอบก็ตามนะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านวันนี้ขอให้โชคดีขอให้หมานขอให้มีโชคขอให้มีชัยสำหรับวันนี้ขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วสุดท้ายอย่าลืมเลขสองแปดด้วยนะครับวันนี้ขอให้โชคดีมีโชคมีชัยสวัสดีครับ